ที่ถั่วแพน อุ้ย
ชานมหวานน้อย แป๊บนึงค่ะ
Sexy ใช่ปะ
อ๋อ Sexy จังเลย นี่ครับ วันนี้ไปเที่ยวไหน
ไม่ไปไหน
แล้วทำไมเธอแต่งตัวสวยจังเลยวันเนี้ย
แต่งตัวโคตร Sexy เลย
ผู้ชายชมละเขิน
อะไรวะ
ป๊าด อะไรมันจะสวยปานนี้
โอ้ยเอวลอยด้วยโอ้โห แน่นอนจริงเลย หุ่นตัวเอส แหม ซื้อไปให้ใครคะ ถามว่าไง โอ้ย
เองนะ
น่ารักเหมือนกัน โอ้ผู้หญิงตัวเล็ก ซื้อไปให้ใครคะ เหรอ โพสสวยๆกันเลย โพสสวยๆ FC ดูก่อน นี่ หมุนตัวด้วย หมุนตัวด้วย
ชาเย็น
โอเค หมุนอีก หมุนอีก
ค่ะ ชาเย็น
นี่ <laughs> full turn ด้วย
ปั่นนะคะ
โอ้ย สวย พอละ พอยัง
ใส่หน้าจอ
น่าจะให้ถ่ายรูปใส่หน้าจอเหรอ
เออ
ใช่เหรอ แล้ววันนี้ใครทาแป้งให้เธอเนี่ย
พุงเนี่ยไม่ยอมเก็บเลยนะแก
เหรอ เก็บแล้วนี่ <laughs> โอเค สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้ว เดี๋ยววันนี้คนสวยจะไปส่งขึ้นรถนะครับ เราจะไปทำงานกัน เกาะไม่ปล่อยด้วย
กลับเอาของฝากมานะ
ได้ เธอจะเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้ เอาอะไร
สายฟังหู
สายหูฟัง
สายหูฟัง
โอเค เดี๋ยวเอามาให้ เธอจะไปใส่กับโทรศัพท์เหรอ เดี๋ยวเราปิดเอง เธออย่าปิดมัน เธอปิดอะแรง เธอมือหนัก
ทำไมเพิ่งมาล่ะ
เอา เรากำลังจะไปทำงานจ้ะ
มาทำอะไร
ไปทำงาน ปิดรถอะ ปิดได้ละ บ๊ายบายด้วย บอกไปทักทาย FC ด้วย ส่งจุ๊บ FC หน่อยเร็ว
เนี่ยเล่นต่อ
<laughs> โอเค